วัน
เมนูอาหารว่างรอบบ่ายท่านผู้ชม จะเป็นตำขนมจีน ห้าถ้วย ถ้วยละสิบบาท แค่นี้จะอิ่มไหม
ไม่รู้
ใส่กระเทียมลงไป ตามด้วยพริก
โอ้ร้อย
ห้าสิบเม็ด
ห่วย
แล้วก็โขกโขกโขก อันนี้เป็นน้ำตาลทรายขาวพี่น้อง ใส่น้ำปลาลงไปอีก นัวนัวจุกจุกโอเค ตามด้วยผงนัว ใส่หลายแซ่บหลาย แต่ว่าบ่มีมะเขือเทศพี่น้อง ใส่มะเขือ บีบมะนาวใส่
ยังไม่ละปรับ
มะถั่วกระเบิดพอดี
ปกติเอาใช่
บ่มีตำใส่หมักแตงนะพี่น้อง บ่ได้ตำใส่หมักฮุง แล้วก็ยวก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  โรยด้วยเม็ดกระถินลงไป
แซ่บละ
ตามด้วยขนมจีน ขนมจีนต้องใส่น้ำก่อนนะพี่น้อง ใส่ลวกน้ำร้อนก่อนนิดนึง นี่ ห้าถ้วย ใส่ลงไป ยั่วยั่ว ห้าถ้วยก็โลกว่าโลครึ่ง
ป้าผู้ใดสิกินเบิดไอ้ เต็มโคกบักใหญ่
ยา บ่ต้องตัดเนาะ ตักยาก
แซ่บแล้วบ่จ๊ะ
เทลงมา ใส่ถาดเทลงมา อืม อืมท่านผู้ชม น่ากินบ่พี่น้อง โรยด้วยท็อปปิ้ง เม็ดกระถินลงไป อืม ยั่วยั่วป๊าดเต็มถาด มามาพี่น้องจ๋า มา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 
มาแล้วมาแล้ว
ถอยออกอีกนะที่จ่อย
พักนะฮันค่ะทุกคน
ปู่พื้นที่เอาเขาอีนั่งอยู่ในเพิ่น
เออ เออ
อันนี้พ่อก็นั่งอยู่นอกศาล
ป๊าดตำกระปุ้นถาดหนึ่ง
กระโตกหนึ่ง
อ่าลงมือลงมือ ซีมอนเมื่อเลี้ยงงัวแล้ว
สบายดี
บรรยากาศลมเย็นเย็น
ได้เวลา
กินผักก่อนนะจ๊ะ
เอาผู้ได้อยากสดจอง
ป๊าด ของโปรดเมนูตำข้าวปุ้น
เอาจ้อยบอกมึงนี่
ใส่แตงกวา
แล้วลูกคนจีนแล้วจะกินไม่ขี้ทู่
เหรอ
ทำ
บอกกินได้มากี่ทุ่ม
คนจีนเขาเจ้านะเม็ดเขาเขาเจ้าก็ใส่มัน
นะ
ตะเขียบได้คีบ
ช้าสุดละ
เต็มอยู่บ่จ้ะ
จังหวะบอกจ่อยอยู่
เขาเจ้าบ่ได้ใส่ซ้อนได้บ่ได้ใส่บ่วงได้ ใส่ตะเขียบ
เสื้อสายจีนหรือเสื้อสายผู้ไทย
อืมผมเถอะ
จิบเบิดนะล่ะ
เป็นไงพอใจ
เป็นยาวบ่
เพชรคือมื้อนั้นอยู่บ่
ช่างดีตา
มื้อนั้นพากันกินสองคนน่ะ
เราจะบ่เผ็ดเนาะ
ตำ เพชรจนหูออกควัน
ต่อไปจะ จำได้
มายำแรงให้มากินต่อยนะยาย
แมลงเพชรไปหนาจังเลย
พริกนี่ยังของพริกแห้งเนี่ยเผ็ดบ่เซาจักเทื่อ
เนาะเผ็ดปะเนาะเผ็ดแฮม
ลมล่องแล้วท่านผู้ชม
เผ็ดจุดตอนไทย
อากาศเย็นอากาศหนาวมาแล้ว กินน้ำเขาได้อีทำ
อืมประกาศคือคมเลย
เพชรอะ
ป่านประกาศเป็นหัวหน้าเลย เนี่ยมือจ้อยตัวน้อย
ข้อยซื้อมาเดือนหนึ่งแล้วผักกาดนั่น
มาเฮงมาคมบ่
เขาว่าสิผัดตั้งแต่
บ่จ้ะ
เขาซื้ออยู่ตลาดก็คมจะเป็นหยัง
คนที่คน
มันบ่คอยอย่างเนาะ ฝนตกอยู่เลยก็ได้
มันคมแต่ตัวหน่อยนั่นแหละกินเนี่ยมันกินบริคม
ห้ามไปกินข้าวเที่ยงเลย
เขาคือกันนะ เอาหัวมากินข้าวเจ้า
บ่อยาก
<laughs> เตากระปุ่นเตากระปุ่น
ถ้าเขามายัง
เด้อ ไหลอ้าอ้าลงหาห้วย
ว่าสิขีบเสียนบ่ได้ขีบ
คิดหยัง
มีนะครับบ่
เพิ่นบ่มัก
เอา
เพิ่นมัก
มามาพี่น้องจ๋ากินตำข้าวปุ้นบ่ได้ตำโดนแล้วเด้
น่าอะไรคุณหาถาดหาอันน่ะ
ห้าถ้วย
หาถ้วย
มียังบ่
อืมบอกยังไง
เป็นจังได๋
มีดำ
จะอีตายังต้องเจอบ่ตำ
เนื้อดำเบิดมันดำ
เด้อ
แต่ว่าเห็นแล้วหมองอื่นน่ะบ่ได้จื้อแล้วได บ่เคยบ่เคยเห็นแล้วเปิดหมวกจักเทื่อ
ว่าเราแปลงร่างอะ
เออ
บ่เห็นเราอบผิว
มื้อน่ะข้อยไปพ้อปีที่แล้วไปพ้ออยู่อั่น
เราขาว
มันน่ะว่าเราไปงานบุญกับหมู่เรา มาเอิ้นใส่ข้อยข้อยผู้ใด อ่ะเราว่าตลาดรถตลาดน้อยนี่เออก็เลยจำ แล้วบ่เคยถอดหมวกจักเทื่อ โอ้สาเหตุที่เราบ่ถอดหมวกแล้วหัวล้าน
ถ้าก็มักแหว่ได้เรื่องนั้นแหละ
แม่นบ่พ่อใหญ่แล้วก็เบิ่งคลิปซุมื้ออยู่เด้
แล้วเบิ่งไหน
เราคือได้ปลาเข็งหลายแท้แล้วว่ะ แล้วรถอันมาขายตลาดนั่นแหละ
เป็นไร
จอย ภาษาลาวอันนี้เอิ้นหยัง
มองลิง
มาเด้ง แซ่บที่สุด
ลมเหรอเด้ ลมแบบสี่น่ะ เหมาะกับการเกี่ยวข้าว
ลมช่วย
ยายรุ่นสิเกี่ยวมาเลยยายรุ่น
บ่ทันฮู้
เอา
พายุสิมาอยู่
ก็เดี๋ยวสิเกี่ยวก่อนอัน
ทำมืออื่น
งานบุญแข่งเรือนี่แหม
อยู่ทางพ้น
ถ้าหลายคนนี่เกี่ยวมือเดียวแล้ว
บ่ทันอิ่มค่ะเขาดอดมันยังเขียวอยู่
น้ำบ่แห้งเนาะ
น้ำบ่แห้งมันนานสุก
ปีแล้วนี้แข่งเฮือนะ
น้ำบ่แห้งแล้ว ต้นมันบ่
กำลังมัดเขา
ต้นมันเลยยังเป็นอยู่
มัดเขา
ต้นมันบ่แห้งนั่นเด้
แล้ว
ต้นบ่แห้งบ่ตายเนาะ
ไอ้
มันเป็นดอดแล้วยังเขียวๆบ่แม่นเขียวใบเลยหมากมันเขียว
ใบมันยังเขียว คันเกี่ยวก็บ่เกินมื้อสองมื้อเนาะ แต่ว่าของอันของข่อยนี่คือสิบ่ทันได้เกี่ยวดอกก็สิไปพู้นแหละหลังงานแข่งเรือ ชานุมานอำนาจเจริญ
กันแดดมันชุกไว้เป็นยังไงเนี่ย
วันที่เท่าไหร่
มันลมมันแห้งน้ำมันแห้งไว้แล้วเนาะ
เขาเริ่มวันที่เท่าไหร่สิบแปด สิบเก้ายี่สิบนี่ล่ะ
อืมแห้งมันลมเลยหนัก
บ่ไปบ่ย้ายมาปีนี้
แล้วจะมากระหางไหวอยู่
บ่อยู่ <laughs>
ไปแล้วยายมาเราได้เงินพอแห้งเนี่ยบ่ได้แต่ยายรุ่นแล้ว
โอ้ยได้ก็ได้เงินพันเดียวลูกฝากเงินมาให้มื้อวานนี่พันเดียว
พันพลพันบ่
เออ
จำนั่นกันเลาะได้แล้วเฮ้ย
สิบอกไว้นะ
พันแล้วก็ย่าเลยเนาะ
ปีนี้โตไผโตมันเด้อไผสิไป
จ้า
จะไม่มีการออกทุนให้
เดี๋ยวออกทุนให้
อย่าว่าหลายอันออกทุนให้น่ะไปเบิด สี่ห้าครอบครัวนี่เบิดอยู่ เฉพาะค่าใช้จ่ายค่าเรือค่าท่า หมดอยู่สามพัน
ยังบ่ได้กิน
เออยังบ่ได้กินหยัง
คนหนึ่งหกสิบอ่ะ
บ่ปีแล้วนี่ทีมงานนั่นผู้หญิงไปได้ป้าทีมผู้ชายได้ซุมเฮาไปบัดนี้
หกสิบไปแล้ว อืมไปแล้วไปน้ำกันคือเก่าแหละ
เอาก็สิไป
เป็นก็คือเก่าผู้หญิงบ่ได้ยอม
แต่ว่าปีนี้อาจสิบ่ไปเบิดเด้อไปบ่หลาย
ไปบ่หลาย
ไปแม่ไปแน่สิได้ไปเนาะบัด
อืม ให้จับสลากไป
บ่บ่ไปของมันแล้วแต่ว่าจับสลาก
โอ้
อ้าวจะส่งดีก็ได้ไป
ย ยายมาเราบ่ไปหัวมันดอกแล้วว่ะบัดแล้วเราน่ะแล่นขึ้นรถก่อนหมู่
ไปคือเก่าเด้อเจ้า
อืม
โอ้ย
ไอ้จดซื้อแล้วเขามาหาจก
ท่านว่าบ่ไปแล้วแม่นบ่ขึ้นก้อนดอก
โอ้แสบนิด
นั่นแหละแต่พี่ชก
ถามจื้อไว้เด้อป้ามาแล้วบอกว่าเราบ่ไป อืม
ทอนมือกับพาเราไป
เฮ็ดได้ไว้
เอาเอาเล็กขันทั้งทั้งใน
ที่แรกนี่เด้อีร้อยว่านี่แม่เจ้าสิไปบุญทุ่งงานอยู่บ่
ขันกับบัก
เฮ้ย
บ่มันแห้งก็ไปก่อนมัน
ปากเวอร์ละบาด
ว่ากูสิไปแล้วบ่ได้ไป
สามสี่มื้อเลยเนาะ
บ่ทอดมือไปก็ยังหาวเลย
สามมื้อบ่
อืม
สามมื้อนี่นะบุญแข่งเรือ
จ้ะ
อืมสามมื้อ
สามสี่มื้อสามมื้อ
มันก็มาก่อนเนาะ
ปีแล้วเราไปมื้อที่สองแล้ววะ
อืม แม่นบ่
มื้อที่สองหรือมื้อสุดท้าย
เขาไปมือที่สอง
นั่นน่ะ
มือเขาไปนะเขาบอกจะได้ชิงชนะเลิศเขายังว่ามืออื่นนี่พุ่นเด้
อืม เออ
เออ
ไปเมืองชุดท้ายของยังถือ
พอดี
ของจากถูกสาเหตุที่ของถูกนะมัน
ถือแล้วมันเน่าเลยเนาะ
เน่า
เน่า
เออ ลูกชิ้นก็เป็นอย่างเยอะๆเลย
ก็ ก็บ่ชื่อแล้วเน่า
มันสามมื้อแล้วมันเน่านะทำมันก็เลยถูก
ก็ยังไปซื้อของเล่บ่
ซื้อของเล่น
บอกกันของเล่ได้ทุกอย่างห้าบาทสิบบาทหั่นเด้
การเสื้อผ้าเลยหยังนั่น การของกินน่ะมันน่ะเฮิง
มีห้าบาทนะมีแต่ของ
แนวกินน่ะบ่ซื้อ
คักๆจะเป็นตาเล่น
เราก็ไปมือชุดท้ายคนก็บ่ได้หลายคือมือที่สอง
บ่
อืม
อืมมัน
เขาว่าคนบ่หลายมันย่อมมันแย่
มันบ่ค่อยม่วนแล้ว
เออ
อืมเขาซิงเนาะ
ส่วนหลายไผก็ไปแต่มือที่สองนั่นแหละ
งานแข่งเรือ เขาเจ้าก็
กิน
ส่วนไปส่วนใหญ่ไปก็ไปเบิ่ง
ไปแล้วไปกินข้าวปุ้นเขาจานสี่สิบห้าสิบบาท
ไปหาซื้อของ
ผักมันหลายเด้ของเขานะเลี้ยนไว้เลือกกินอยากผักหยังมักหยัง
เบิดบ่จ๊ะ
เออทำ เอฟ ซี ที่ไปพ้อมื้อ
สิกินกุ้งทอดป่ะจอย
นั่นน่ะมื้ออั่นไปงานแข่งเรือนี่เพิ่นก็มาคือกัน อืมคนที่ให้เงินห้าร้อยน่ะ ปีที่แล้วนั่นเด้
กูเห็นกันนะ
อืม
ผู้อันชุมเฮาพรไปเก็บซื้อเครื่องนะบ่
มื้อน่ะข้อยไปแล้วก็มาเนี่ย
แม่นบ่
หัวหาดท่าโพนแล้วก็มา
เออ น้ำมาเสยเนาะ
อืม
เขามาจอบลัด
พระเจ้าบ้านใกล้นี่บ่
แล้วอยู่อัน
อันดอนตาล
ดอนตาล
เออโอ้ยเฉพาะใกล้ๆ
อือหือ
มันตรงข้าม แล้วมาสามมื้อสี่มื้อแล้วมานอนอยู่พี่
อืม
ติดกับชานุมานเห็นไหม
งานอัน
อืม
เอาเห็ดยังลูกพิษเลย
งานเฮินหินแล้วแล้วก็มาคือกัน
เกี่ยว
นุก
เจอกัน
เห็นนะผมบ่ได้ไป
งานแข่งเรือสนุมาน
แสบลิ้นเลย
ก็พ้อหลายคนอยู่เด้เขาเจ้าก็ฮู้ว่าสิมาก็มาลัด
เขาก็ไปรับ
อืม
อิ่มล่ะ ตักใส่ตักใส่ละอิ่มนะ หยัดเขาหยัดเขาเลย
แสบลิ้นนะ
อีมายับออก
มาให้ยับออกให้เนี่ย
กูกลืนน้ำลายละกลืนบ่มีหมองเข้า
ผัก
ยังมาจ้ะ
ผัก ผักน้ำมันนี่เด้อ
แต่ก็ยอดมันคือหมักผักกาดขาว
เปลี่ยน
เปลี่ยน
ยังบกมันบ่เขิงซ้ำ
อันนี้มันอันนะ
ผักน้ำมันนี่
มันหอด
คิดว่ามันเหลือติแล้วพอใจทุกคอยต่ำกินสองคนน่ะมัน
เด้อ
เผ็ด
กินว่าสั่นสวดจาน
บัดเฮามันทิพน้ำดังว้ายไปทางไปทางมัน
อ้าวมาหลังคือเมียตอนปีกครับพรใจ
อืมพริกแดงนี่ครึ่ง
เฮ้ยโอ้ยน้ำมันลงมาเห็นเฉพาะมันยังบ่แซ่บ
แผนอยู่เทิง
น้ำนัวมัน
เหี่ยงขึ้นมาออกจอย
หาแล้วมาโนนขึ้นมา
จานนู้นเออหันกดหันกด
ท่านบ่เกิด
นี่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 นะ
ใช่ใช่ใช่
อืม
เออน้ำมันไหลมันมันสิแซ่บน้ำนัวมัน
คุณน้าเสียคนเดียว คือยังบ่ไหลอยู่คือยังคาว่ะ
มึงห้ามลงโต้งอยู่บางเพน
ลง
ลงลงหวังเที่ยงได้บักหลายได้เครื่องถัง
ได้อยู่บ่
ที่เช้าเนี่ยบ่ลงก็ได้บักหลาย
มันแดดมันลมมันลม
ตอนนั้นหลังจาก
เราไป
วันลงมาแหละเด้
เราไปเอาอยู่นี่อ่ะ
คือบอกข่อยบ่เห็นมันอันบ่เห็นมันยามเห็นแต่ตอนมันไปยืน
บ่ได้ลงนะมีแต่วันยามเช้า
จะยามกันได้
เขาลงไปถ่ายรูปบ่
อ๋อ บ่แม่นเอวัน
จากดิ
เอวัน
เดี๋ยวช่วงบ่ายมันสิลงเพราะว่า
พ่อแม่วัน เฮาก็ถามเฮาเลี้ยงงัวอยู่ใน
เนาะมันกำลังหลั่งลงไล่ๆอยู่
มันแดดมันลม
มันร่วมร่อง
ไปแป้งในโต้งในท่อชูนะ
เออมันลมแล้วมันก็ลง เป็นหยัง
ปลาเค็งหย่นปาดถอขึ้นมาให้ปลาแหล่มื้อเช้านี่จนจะเครื่องทางน้อย
มันพื้นบ่
มันหย่อนออกแล้วมันหย่อนเข้า
เอวัน เอวัน
หย่นแล้วบ่ท่อมันมันเต็มแล้วมันหย่นมันขึ้นมันออกนี่เฮ้ย
เออเพราะว่ามันใกล้ปากเลยเนาะ
เออ
คนปกติมันก็เบิ่นขึ้นตามแยงอยู่แล้วแล้วมันก็ออก
แยงตัวนั้นแยงที่หาโตมันขาดเฮ้ย
แยงสั่นโพดหำ
นิดยาวๆกว่าหันเนาะ
มันเลยไปตรงจะนำตรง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 สิ
เจ้าต้องยึดตั้งแต่ให้ให้เทิงพี่
ตัวนั้นคันแม่นบ่ขาดน้ำมันกูหันเหรอ
ลงไปให้ให้ลมพุ่น
เออ
มันข้ามคันไปแล้วมันสิขึ้นมาบ่ได้
แม่น
มันยังเขา
ถ้าเห็นยาวเท่าไหร่แห่งดี
ใช่ ทำให้เป็นภาคบ่
มันสิเบิดคนแล้วเนาะ
ยามหายเลยในปากมันไปเพลงนะป๊อทอสุดชวดอยู่
มันมีน้ำลายมันแห้งเบิ่นไปแล้วเนาะค่ะสิ
ยังนับบ่ได้ปานใด
ปลาเค็งนะมันมักเบิ่น
มักลง
โอ้ยมันบืนง่ายอันอันเงอะบันเดมันกอหยานะเงี้ยเงี้ยขึ้น
มันตายแถวไหหน้านะเขาเก็บยังได้เป็นเท่าไรโต
อุ้ยเธอข้ามคันนะ
ปลาคอกันยังสาย
มันบืน
เขาบืนแต่คืนมันบ่ได้เปียกน้ำหมอกด้วยคืนนี่นะ
มันบืนบ่มีน้ำเด้
มันลมเลยน้ำหมอกบ่ลง ลงไปมันเช้าเพิ่นตายอยู่แถวข้างคัน
ฝนบ่ตกกับมันบืนน่ะมันตาย
แล้วนายยายรุ่นนะที่เราเป่งอ่ะ มันบ่ได้ลงเด้อ
อืม
เสียงตะลั่วตะลั่ว
มันตายข้างหน้าแหละ
มันแม่นแต่เบิ่นหนี
ฝนบ่ตกก็บืนตายเขาเลาะเก็บแบบว่า
ว้า แสบลิ้น
บ่ทันยาบ่ทำ
บ่แม่นเผ็ด
ตามนั้น
ยัง ถอยไปตั้งหลัก
เดี๋ยวว่าเจ้าอยาก
อิหยังแก้วบ่แตกบ่บ่หามเอาซุปลงหั่นนะ
อันนี้เข้า
บ่
มันต้องมีหมักถั่วใส่
เบื่อไว้เก็บไว้
เขาเอาเบิด ก็รัวเสียเมื่อวานนั้น
ป่าเบิดยังยายมา อืม
อืม
อยู่บ้านครัวน้อยเดียว
ไปข้างแหวนบ่ตาย
มื้อแลงจะสิครัวไว้มันตากมื้ออื่น
เอามันบ่ได้หลาย น่าจะเก็บลงประเทศน้องบัวอยู่
ของเจเลยอนาม ตายเมื่อจนสิเต็มถัง
มันทางน้อยบ่จัง
ค้างไว้ก็บ่ได้ดีเด้อ โอ้ยใหญ่
ให้อยู่มีบ่
ทางแค่มือเดียวมันตายมันหลายเนี่ย
ก็ตาย เขาเองที่ว่าให้ซาเฮ้ยเกล็ดมันน่ะตลอกเบิดลูกลอก
แม่นบ่จ้ะ
ไฟไหม้บ่
เกล็ดลอก
คันปันปน
ไม่ไม่บ่
เอิ้น
ให้มันแบบมันบ่เกลี้ยงข้างในอะเด้มันเป็นน้ำเด้
ปล่อยปนกันมาจาก
ขนาดนั้น
เอามือหูดเป็นเม็ดหยังซา
เอาแยงลงไปเห็ด
มันสิตากแห้งไว้ข้างกระหึมันก็ตายคือเก่า
เจ้าขุดดิน เอาผ้าตังเฮ็ด
ตากแห้งก็ได้ขันแหลกันเอาแต่
เนี่ยแล้วก็
ถ้า
หัวออกแล้วหั่น
เทน้ำ
คนตรงวันเรา
ข้างนั้นข้างนี้พอ
น่าจะเก็บตรงหนอง
ถ้ามันแดดแล้วมัน
มันบดแดดแล้วมันอัน แค่มันยังตัวน้อย
อบถ่านได้เหรอมันได้ทันได้ตากแดดจะเพื่อ
ตกใจมันจะข้าวเดียว
คันตากไว้แล้วบ่อยากให้กินได้ตัวดีมันหอดยามกินจะกินแต่ตัวแห้งนั่น
ภาคเลยเด้
มันง่ายได้จับไปค้างแล้วกินโลด
พอแล้วเนาะมันแซ่บแบบ
อืม
มันบ่รวยแห้งค้างนะสุกเลย
อีอย่างมันแทบแล้ว
มัน
ถ้าปิ้งให้มากินกับข้าวเหนียว
เอาไฟใส่แห้งโพดน้องพลวยนั่นจุน
เดี๋ยวมันสุก
มันสุก
มีไฟฟ้าเนาะ
เอาไฟใช้ได้ปะ
ใส่แต่ก็ไม่
ดูจ้ะ พอ
จนว่ากรอบเลย
กินได้แล้วบ่จ้ะ ย่างไว้กินได้เลย
อืม
เป็นบ่าวเรากินเผ็ดได้เลย
โอ้ยเพิ่นกินส้มกินหยัง
กินไอ้วันน่ะจะน้ำตากินอะไร
เพิ่นกินมักนอดมักแนดได้เดี๋ยวนี้นะเพิ่นกินเผ็ดได้
มันเป็นแนมอยู่เสมอนี่มันล่นเนาะอุปทาน มันไปญาติไก่กินมาสั่น
งะไก่กิน
ใกล้แล้วมันอยากคนกินคนเป็นฝูงเลย
อืม
แต่มันล่นบ่ได้ ไปจอบเก็บอยู่
แสบพิษ
เผ็ด กินไปกินมาเผ็ด แต่แซ่บเลยพี่น้องมันนัวประเดี๋ยว
ยังบ่ได้ปล่อยงัวหายเบิ่นงัวมา
บ่เฮ็ดข้าวปุ้นแจ่วขิงกิน โอ้ยแซ่บ
คุณจะกินละ
เคยไปกินเบิ่งอยู่ในเวียงเคยกินอยู่ แซ่บเดี๋ยวขอเขาหมัก
แซ่บเขาก็มา
พริกนี่เข้าไปปั่นใส่ขิงขิงสดเนี่ย
เคยกิน
เดี๋ยวเขามาตักใส่อันปรุงใช่ไหม
เฮ็ดจนสิเป็นเคยกินแต่ผัดไก่ใส่ขิง
แล้วเขานำปลาแดกต้มใช่น้ำร้อนใช่ ใส่ผักลวกแล้วก็เอาปุ้นลงไปซุปใส่
มันกินได้หลายคือว่าเนาะ
เขาจะหมักผักยังก็ใช่เขาไม่ให้ แซ่บเดี๋ยวมันกินขิง
สไลด์กับ มือมือเขาบอกกิน ข้าวปุ้นเจียวขิง
แล้วมันดังชอบ คนไทยก็จะไปเที่ยวก็ไม่จะไปกินนะครับ
นั่นมันเผ็ด
เอาน้ำ
คิดหรือว่าจะไม่หมด
กิน
ง่ายๆกินไม่นับนะ
กินไหม
อยู่ซอยก็มีหาดหนึ่งจากแซ่บ
มันไม่ใส่
ไม่บ่นะ
ยังก็
ไป
เดี๋ยวเราจะเริ่ม
ไปโทษวงเวียนอาเซียนลุ่มลงมา
แม่มึงเฮ็ดขาวเหมาบ่มอนใส่
มื้อนี้นะ
อืม
กายเช้ากูเห็นคืออันน่ะอยู่ในหล่อแดง
ถูกบ่
ทุบแล้วแหละ
ไฟที่ทุบหาว่าบ่มีผู้ทุบอีบ้านถาม
เนี่ยก็บอกใช่ให้ถูก
นี่เด้ใส่กันสิ
เฮาสิไปถูกน้ำ
เข้าไปแหละพอเหมาแล้วบ่
ไก่หมัก
โอ้ยมันเรื่องโพดแห้งนะแทนน่ะเด่นใต้ชวนลงไปนะเอ้า
แค่ละมงดูดน้ำดำมันดิ
อืม
แถวหน้าเรากับอันนั้นพอแห้ง
มันเหลืองบ่ได้
ห้าห้าสิบทุบซอย
ข้าวลาบดำแล้วมันก็อยากสุกพร้อมกันพุ่น
ห้าสิบทุบซอย
มันว่าเราดำช้าอะไรก็ได้
มันก็พร้อมกัน
เข้าแดงมันบ่ได้งานเลย
แล้วเราถีบมันได้ใช่ค่ะ
มันออก
จักเลี้ยวจัก
ตัวถีบในมือเลย
เขาไปทำมาเสียดำไปสิบเอ็ดสอง
คันมันออกมันก็บ่ได้งานได้เลยนะคันมันออกแล้ว
โอ้ย
อ๋อ
นี่นะนี่นะดำทับลังนะออกเลย
สรุปมันมาหรือยังไงมา
มันช่อง
ยัง
เอ
เลยแล้วนะ
อกันนี่นะนี่ขาวๆในโกโบกขนาดนะอันนั้นบ่ได้นะอ้วยโกบนั่น
มันหากระซ่องออก ตัวเทิงนี่ฮะก็เริ่มสิออก
พอเห็นแต่เทศกาลดำลังไปออกก่อน
มันช่องมาแล้วทางดำก้อนในนั่น
อันนี้แห้งดำทับลังนู่นนี่ในโกโบก
อย่างเงี้ยจะทำมันซ่องแล้วมันใกล้จะลงลีแล้ว
พอดีได้เกี่ยมล้างหมูจ้ะ
ดีแล้วแล้วว่ะ
บ่ลังดอก
เกี่ยวน้ำหลังนะจัง
มันบริงานห่วง
เลยหมูคนซอยไร
อืม
คนซอยไร
โอ้ยแล้วสิสั่งมาแต่น้องบัวลาวพู้
บ่ได้
เอาบ่ได้บ่จ้ะ บ่แม่นโลกกะก็สิบ่ได้เฮ้ย
ใส่เขา
เกี่ยวเองเนาะ ไม่เหลือ
แซ่บ
เก่งเนาะบักจ้อยนี่
จะเป็นแซ่บ
มาทุก
แล้วตอนพริก
กินแม่จอย เด็ก
ไว้ไปกัน
มันเลือกไม่ได้มีตอนพริก
ท้อง บ่ได้กินข้าวมันกินนั่น
เขาก็ไปกินข้าวเที่ยง
อืมท้องท้อง
ๆสวัสดีคือ
เบื่อป่าเจ้าสิกินยังบ่กินข้าว
คือเพิ่มไม่เจียวว่า
ไม่มีใครกินข้าวบ่
เออเพราะเขายังบ่ได้กินสักคำ
ข้าวก็บ่ได้กิน
บ่ได้มาเขาและอุ่น
ไปไปไปตำห้องให้ยายมากินอีก
พอคือกันแล้ว
บ่ได้ พอแล้ว
พวกกำลังกินได้นี่เยี่ยมเลยนะ
โหบ่ได้
บักจ้อยได้มันสิกิน
บ่ได้
เอารถโดดลงไปกินน้องเรา
เผ็ด ดีจังบ่ฮ้อนก็แม่นฮ้อนนี่ก็ตายเลย
มันอ่อนนะบ่
กินเผ็ดๆแล้วมันฮ้อนแบบเหงื่อตัก
หน่อยกับค่ำนี่ก็ลมหนาวบัดนี้
อันนี้ลมแห้งแห้งพี่น้องเย็นอากาศเย็นค่อนข้างหนาว
เอาของสู้
ต้องข้ามมาแห้ง เอาทันที่ขาดเสือเนี่ย
ขาดแล้วนะ
ไปแล้วพี่น้อง
สบายดี
แซ่บแต่ว่าเผ็ด
สบายดี
แต่ก็ไม่เหลือ